สวัสสอดีคอรัฐบอยินอดีใต้อนอรัฐบอสู่เอชิยอชอมวิดีโอขอองอเอรออา สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมชื่อ ชื่อคุณ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับคลิปรีวิวแบบเจาะลึก ครบเครื่องเรื่องรถจักรยานยนต์ และในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับอีกหนึ่ง naked bike สาย performance แรงจัดจังหวะจัดเต็มอย่าง Yamaha KTM Duke สามร้อยเก้าสิบ พร้อมอัปเดตราคาล่าสุดแบบ auto update ให้เพื่อนๆได้รู้กันแบบ real time ก่อนตัดสินใจซื้อ ถ้าอยากได้ข้อมูลรถเท่ๆแรงๆ และเหมาะกับสายสปอร์ตอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยครับ ในคลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องต่างๆ ดังนี้ ประวัติและวิวัฒนาการของ Duke สามร้อยเก้าสิบ สเปคเครื่องยนต์และฟีเจอร์เด็ด อัปเดตราคาล่าสุดผ่านระบบ auto update ประสบการณ์ขับขี่จริงเคล็ดลับและข้อควรระวังก่อนซื้อ ก่อนอื่นขอเล่าถึงต้นกำเนิดของ Duke สามร้อยเก้าสิบ กันครับ KTM Duke สามร้อยเก้าสิบ เปิดตัวครั้งแรกปี สองพันสิบสาม เป็นผลพัฒนาร่วมกันระหว่าง เค ที เอ็ม และ Bajaj Auto โดยใช้เครื่องยนต์โช้คของอินเดียแต่สร้างแนวคิดและการออกแบบโดยทีม เค ที เอ็ม ที่ออสเตรียอีกทั้งยังถือเป็นลูกหลานสายตรงของตระกูล Duke สองร้อย และ predecessor ของ อาร์ ดี สามร้อยห้าสิบ ที่เคยเป็นตำนานในอินเดีย ในปี สองพันสิบเจ็ด มีการอัปเกรดเพิ่ม slipper clutch เบรกดิสหน้า สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมโช้คใหม่และไฟหน้า LED ร่วมกับหน้าจอ ที เอฟ ที บวก Ride by Wire รุ่นล่าสุดปีเศษ สองพันยี่สิบสี่ ส่วน สองพันยี่สิบห้า ยังคงขยายเครื่องเป็น สามร้อยเจ็ดสิบสาม ซีซี พร้อมแรงม้าหนักไฟฟ้า ที เอฟ ที ครบลูกเล่น Ride Modes Quick Shifter และ Cornering เอ บี เอส ขีดขีดขีด สเปคเครื่องยนต์และตัวรถมีความน่าสนใจมาก มาดูกันครับ เครื่องยนต์ single cylinder liquid cooled สามร้อยเจ็ดสิบสาม ซีซี พละกำลังสูงสุด สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า พี เอส ที่ เก้าพันห้าร้อย รอบ นาทีและแรงบิด สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า นิวตันเมตร ข้อมูลขึ้นอยู่กับตลาด ระบบเกียร์ หก สปีดพร้อม slipper clutch และ quick shifter บางตลาด เฟรมเป็นโครงเหล็กทรง tubular trellis น้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดถึงหนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลกรัม เปียก wet weight ช่วงล่างหน้า สี่สิบสาม มิลลิเมตร ยู เอส ดี ดับเบิลยู พี หลัง monoshock ปรับระดับได้ เบรกหน้า สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร บวก เอ บี เอส Dual Channel หลัง สองร้อยสามสิบถึงสองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร พร้อม Cornering เอ บี เอส ในรุ่นใหม่ หน้าปัดสี ที เอฟ ที ขนาดราว ห้า นิ้วเชื่อมมือถือบางตลาดมี Navigation Ride Modes โหมด Street Rain Track ไฟหน้าและหลัง LED พร้อม ดี อาร์ แอล ถังน้ำมัน สิบสามจุดสี่ ถึง สิบห้า ลิตร ที่นิยมว่าน้ำหนักเบาการทรงตัวเฉียบขี่ในเมืองดีและเครื่องแรงทะลุใจ ขีดขีดขีด ต่อไปมาดูระบบ auto update ของราคากัน ระบบเราดึงข้อมูลราคาจาก เอ พี ไอ ของ เค ที เอ็ม ประเทศไทยและทั่วโลกทั้ง Ex-Showroom เอ็ม เอส อาร์ พี ของอินเดีย มาเลเซีย เนปาล ปากีสถานและอื่นๆ และแปลงเป็นราคาไทยตามเรทค่าเงินสดใหม่ล่าสุด พร้อม แวต and ภาษีนำเข้า ถ้ามี ในคลิประบบจะแสดงกราฟิกราคาปรุงสวย เช่น เค ที เอ็ม Duke สามร้อยเก้าสิบ ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ price บาท ข้อมูลอัปเดตล่าสุด วันที่ Ex Showroom อินเดีย สอง รูปี เก้าสิบห้า ปีซาแสนลบ สองจุดเก้าหก แสนรูปี ประมาณไทย มาเลเซีย อาร์ เอ็ม สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย เครื่องหมายตัวหนอนอัตราแลก ปากีสถาน พี เค อาร์ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน ประมาณไทย เนปาล อาร์ เอส แปดจุดเก้าเก้า ถึง เก้าจุดเก้าเก้า แสนเนปาลรูปี ระบบของเราจะดึงราคาก่อนตัดต่อวิดีโอเสมอ ทำให้ราคาที่แสดงในคลิปเป็นราคาที่ล่าสุดจริงๆณวันนั้นครับ ขีดขีดขีด มาดูกันว่าปัจจัยใดบ้างที่ทำให้ราคามีความแตกต่างกันในแต่ละตลาด หนึ่ง ราคาจากโรงงาน versus ราคาหน้าร้าน ดีลเลอร์ เช่นยูรีเนียม ยู เอส ดี ไอ เอ็น อาร์ รูปี สอง ค่าขนส่งและภาษีนำเข้า ไทยอาจมีเพิ่ม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Import Duty สาม รุ่นย่อย Standard versus โอ บี ดี สอง บี Quick Shifter สี่ ฟีเจอร์เสริม Ride Modes Cornering เอ บี เอส Navigation สีพิเศษ ห้า สี Limited Edition หรือ Color Pack พิเศษอาจแพงกว่า ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อ้างอิงจากตลาดอินเดีย หก โปรโมชั่นของดีลเลอร์เช่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ประกันฟรีและอื่นๆ ขีดขีดขีด ตอนนี้เรามาดูประสบการณ์การขับขี่จริงกันบ้างครับ จากรีวิวจากเจ้าของจริงบน Reddit มากกว่า Seats are made out of good fabric and soft to touch. The bike is relatively easy to live with in city and damn fun to ride. Top speed reach หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร on ห้า gear at แปด เค อาร์ พี เอ็ม มากกว่า Just turn over สองหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร No issue Will cruise along at หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง Comfortably for hour Nimble handling to keep out of trouble in city traffic มากกว่า Engine revs like crazy Under สี่ถึงสี่จุดห้า เค อาร์ พี เอ็ม Feel soft but past สี่จุดห้า K it's madness จึงสรุปได้ว่า Duke สามร้อยเก้าสิบ เป็นรถที่ทั้งแรงบิดดีและใช้งานง่ายรถเบาขี่สนุกในเมืองและทำทริปไกลเบาๆได้ดีพกฟีเจอร์ระดับคลาสพรีเมียมไว้เยอะมาก อย่างไรก็ตาม มีเสียงสังเกตเรื่อง vibration ซึ่งพบว่าช่วง สามจุดห้า ถึง ห้าจุดห้า เค อาร์ พี เอ็ม มีแรงสั่นสะเทือนผ่านแฮนด์และแผ่นพักเท้า แต่หลายคนยืนยันว่าเป็นเรื่องปรับตัว และหลัง service ครั้งแรกจะ smooth กว่าเดิม ขีดขีดขีด ข้อดีของ Duke สามร้อยเก้าสิบ ทำกำลังฉุดรอบกลางสูงดีมากขี่สนุกทั้งในเมืองและนอกเมือง เทคโนโลยีจัดเต็ม ที เอฟ ที Quick Shifter Slipper Clutch เอ บี เอส ตั้งแต่รุ่นพื้นฐาน เบาทรงตัวดีเกลี่ยแรงลมง่าย ฟีเจอร์ช่วยผู้ขี่ครบทั้ง Ride Mode Navigation เสริม ชุมชนไรเดอร์เยอะทั้งในไทยและโลกออนไลน์เป็นแหล่งแนะนำแต่งรถและบริการหลังการขาย ข้อควรระวัง เครื่องมีการสั่นสะเทือนต้องปรับตัวเองช่วงแรก เบาะนั่งอาจไม่เหมาะนักสำหรับทริปไกล ต้องหาเบาะเสริม Quick Shifter บางคนร้องว่าช่วงเกียร์ top ล่างอาจไม่ smooth ต้อง calibrate ที่ศูนย์ อะไหล่บางรายการ เช่นโช้ค ยู เอส ดี ดับเบิลยู พี หรือ Chessie Cornering เอ บี เอส มีราคาสูง ขีดขีดขีด เคล็ดลับก่อนจะตัดสินใจซื้อ Duke สามร้อยเก้าสิบ ลองนั่งทดสอบน้ำหนักจริงว่าถนัดหรือไม่ สูงเบาะเครื่องหมายตัวหนอน แปดร้อย มิลลิเมตร ถ้าต่ำควรลอง adjustment สำรวจว่ารุ่นที่คุณเลือกมี Ride Mode Navigation Quick Shifter และ เอ บี เอส หรือไม่ ดูสี Limited Edition พิเศษถ้ามองเรื่อง Resale Value เช็คราคาโปรโมชั่นและอื่นๆจากดีลเลอร์ เค ที เอ็ม ไทย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Finance Free Insurance เตรียมงบสำหรับ service เบื้องต้นเช่น chain lube วาล์วเช็ค Quick Shifter Calibration ขีดขีดขีด สรุปตอนท้าย คลิปนี้นำเสนอ Duke สามร้อยเก้าสิบ ทั้งเรื่องราวการพัฒนาสเปคเครื่องแรงดุดันฟีเจอร์ครบครันพร้อมประสบการณ์ขับจริงจากผู้ใช้งาน และระบบ auto update ราคาล่าสุดจากทั่วโลกใครที่กำลังสนใจรถ naked สายลุยมีความต้องการพลังมาพร้อมเทคโนโลยีเต็มฝีมือ Duke สามร้อยเก้าสิบ ตอบโจทย์แน่นอน ถ้าเพื่อนๆอยากให้รีวิวเพิ่มเติมเช่น test ride ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เทียบกับรถคู่แข่งอย่าง Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ สาม หรือ Kawasaki แซด สี่ร้อย หรืออยากให้เราทำคลิปแต่ง Duke หรือทริปสายแรงก็บอกไว้ในคอมเมนต์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้แบบเน้นๆพร้อมระบบอัปเดตราคาแบบเรียลไทม์เหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้และกดติดตามช่องของเราด้วยครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีคอรัตบอ。